สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราเดินทางมาที่ชลประทานสุรินทร์เพื่อที่จะมาสอบถาม เรื่องการร้องเรียนถนนด้าน ข้าง ค่ายวีรวัฒน์โยธินะที่จะไปทะลุศาลจังหวัดสุรินทร์ที่มีปัญหาเราก็จะมาสอบถามว่า ที่ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ได้ นำเสนอไปว่าท่านผอ.ได้ จัดการไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบผอ.ด้านในห้องนะห้องทำงานในชลประทานสุรินทร์เชิญครับด้านในครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราได้เดินทางมาที่ชลประทานสุรินทร์เพื่อที่จะมาสอบถามท่านผอ.ชลประทานพี่สมชายนะครับวันนี้พอดีท่านก็ได้อยู่พอดีเราก็จะได้มาสอบถามเรื่องถนนที่เป็นคลิปลงไปนะข้างค่ายทหารที่จะไปทะลุศาลใหม่ท่านผอ.ครับเส้นทางที่ ที่ชาวบ้านเขามีปัญหาได้ยินข่าวว่าผอ.ได้ไปซ่อมบำรุงให้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ตรวจสอบเนื่องจากมีช่วงมีฝนตกบ้างนะก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะ ทางถนนเส้นเดิมเนี่ย จากถนนเส้น สุรินทร์ปราสาทเชื่อมในระหว่างคลองเนี่ยไปจนถึงหน้าศาลใหม่นะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นคลองฝั่ง ซ้ายของคลองสายใหญ่ฝั่งขวานะครับ โดยเฉพาะคันคลองฝั่งซ้ายที่เป็นถนนเดิมนะครับ มันมีการชำรุดบ้างเป็นช่วงๆอยู่ประมาณสักสองหรือสามจุดสามจุดนะครับ เนื่องจากมีน้ำท่วมขัง เราก็ได้ไปพิจารณาแล้วว่าจะดำเนินการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่คราวนี้บังเอิญเจ้าหน้าที่เรา ตรวจสอบไปแล้วไปเจอบริเวณอื่นที่ มีต้นไม้ขึ้นรกนะครับ แล้วก็ประชาชน พี่น้องบริเวณนั้นสัญจร
สัญจร
เราก็เลยจัดกำลังคนไปตัดต้นไม้บริเวณนั้นซะก่อน เนื่องจากว่าตอนค่ำคืนเนี่ย มันจะมืดนะครับ เราก็เลยตัดต้นไม้ซะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเราที่อาศัยคลองชลประทานในการสัญจร
ครับผม
ส่วนตรงจุดนี้ใน วันนี้นะครับ เราก็ได้ลงเลยเอาหินคลุกมาลงในการซ่อมแซม
เริ่มจากคอถนนเส้นเรือนจำ
ซ่อมแซม ครับ
อาศาลศาล
ครับตั้งแต่ตั้งแต่ฝั่งศาลนะครับ
ต้นศาลมาก่อน ไล่ขึ้นมา
ย้อนกลับไล่ย้อนกลับมาทาง ราชมงคล
ครับผม
ไอ้ราชภัฏนะครับ
ราชภัฏราชภัฏ
ครับ นั่นแหละครับ ก็คือก็จะเอาหินคลุกไปลงเพื่อให้ หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อที่ในช่วงหน้าฝนนี้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ
แก้ไขปัญหาไปก่อน ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคลองเส้นนี้ เมื่อต้นปีนี้เราได้ทำการสำรวจ ไว้แล้วนะครับ ว่าจะทำการ ซ่อมแซมปรับปรุงนะครับโดยโดยทำถนน
หรือหรือใหม่
ทับใหม่เลยนะครับ โดยจะทำตั้งแต่ ราชภัฏ เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นราชภัฏมาเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะข้ามถนนเส้นสุรินทร์ปราสาทมานะครับ แล้วก็ถึงจะมาข้ามฝั่งนี้ แล้วก็ออกไปชน ตรงหน้าศาลเลยนะครับ ก็เป็นเส้นนี้ครับ คือเราวางแผนไว้แล้ว แล้วก็กำลัง ส่งไปออกแบบก็เอากลับมาแล้ว ออกแบบเสร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็รอเรื่องงบประมาณที่เสนอไปว่าทางกรมชลประทานจะจัดให้ได้เมื่อไหร่
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งมีหลายเส้นครับที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เฉพาะเส้นห้วยเสนงเส้นนี้เส้นเดียวมีหลายเส้นนะครับ เส้น คลองสายใหญ่ฝั่งขวานะครับหลัง บริเวณที่ไปออก แกใหญ่ตรงนั้นก็ชำรุดเราก็มีมีแผนที่จะทำเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือ คลองฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือบริเวณ โรงเรียน พิเศษนะฮะโรงเรียน
ทางแกใหญ่
ทางที่จะไปแกใหญ่อีกเส้นหนึ่งครับเส้นนั้นนะครับ
แกใหญ่ครับครับครับ
เราก็จะทำออกเพื่อให้ไปชนกับบายพาสนะครับ
อ่า
ตรงนั้นมี แล้วรวมทั้งเส้นจากตัวห้วยเสนงเองเลยนะครับ ไปจนถึงศาลากลาง นะครับ คือเส้นด้านฝั่งขวาของเราคลองฝั่งขวาแล้วก็คันฝั่งขวานะครับ ตั้งแต่บ้านโคกกระเพอไปนะครับ จนไปถึงศาลากลางใหม่ นะครับ ประเมินราคาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้รับงบประมาณนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นจากศูนย์ศิลปาชีพก็คือหน้าศาลากลางใหม่นะครับ จะวิ่งไปจนถึง ราชราชภัฏผ่านราชมงคลถึงถึงราชมงคลเลยนะครับ แล้วก็ถึงถึง ราชภัฏด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเราก็มีแผนที่จะทำตรงนี้ความยาวอยู่ประมาณสี่กิโลเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
สี่กิโลเจ็ดร้อยเมตร
ครับ ตัวนี้ฝั่งขวานะครับ เราก็จะดำเนินการ ทำใหม่เช่นกันครับ
ครับ
เพื่อที่ให้ประชาชนเราได้สัญจร พี่น้องเราได้สัญจรไปมาได้สะดวกขึ้น
ครับ
เพราะว่า ผมไม่ได้มองว่า ชาวบ้านเราแถวนั้นจะได้ประโยชน์แต่อย่างเดียวนะครับ ผมมองว่าถ้าเรามีถนนตัดใหม่โดยเฉพาะเส้นต่างๆที่เรากล่าวแล้วเนี่ยผ่านตัวเมือง อย่างเช่นในปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับ เราได้ถนน เส้น ที่ทำใหม่ที่ตรงตรงติดกับค่ายทหารนะครับของกองกำลังสุรนารีนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเรามองว่าตรงนี้เป็นเส้นสัญจรที่หนาแน่นนะครับในช่วง เวลาเร่งด่วนก็คือช่วง
ชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วน
ครับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับที่ประชาชนเลิกงานหรือเลิกเรียนนะครับ
ครับ
ก็จะผ่านเส้นนี้ ก็เลยดำเนินการทำให้เส้นนี้เป็นที่ ลดการจราจรที่แออัดบริเวณ ในตัวเมืองที่จะออกมานะครับสามารถวิ่งไปเลยโดยไม่ได้ผ่านใครเลย
ครับผม
ก็คือจะวิ่งผ่านค่ายกองกำลังสุรนารีแล้วก็ด้านหลังของศาลใหม่นะครับไปโผล่ตรงนั้นเลยก็สามารถที่จะ
ครับผม
สะดวกรวดเร็วแล้วก็การจราจรไม่คับคั่งครับ
ครับเพราะว่ามันมันหมุนได้ออกหน้าเทคโนมาแล้วก็ตรงประปาแล้วก็หมุน
ใช่ครับ
ออกได้เลยเราไม่ต้องเข้าใจกลางเมือง
ใช่ครับ
เราตีออกด้านข้างอ่าศาลศาลใหม่เลย
ใช่ครับ
ไปทีนี้ความการจราจรมันก็ไม่หนาแน่น
ไม่หนาแน่นเพราะมันเพราะมันโฟลว์ตลอดไม่มีบ้านคน
ก็สะดวก ครับผม
เมื่อไม่มีบ้านคนก็การอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น เหมือนเส้นเก่าที่ที่เราเอาหินคลุกไปลงเนี่ยตรงนั้นจะมีบ้านคนมีมอเตอร์ไซค์เข้าออกมีอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ดังนั้นคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่บริเวณนั้นสามารถที่จะไปอีกเส้นหนึ่ง
เบนออกไปได้
แล้วก็แล้วก็ออกได้เลย เพราะว่าไม่ไม่ได้จอดแวะตรงไหนเลย
ครับผม
เพราะที่อื่นเขาจะเป็นรั้ว
ครับ เพราะเพราะเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันมีหลุมมีบ่อเขาเข้าไปทางนู้นก่อน
ของส่วนราชการ ครับ ใช่ครับ
เพราะรอให้เส้นนี้มันดีแล้วค่อยมาก็ได้
ใช่ครับ
ครับผมเราใช้เส้นเส้นใหม่ไปก่อน
ครับ
ถือว่ามันจะเป็นความสะดวก
ครับจะเป็นความสะดวกของประชาชนโดยทั่วๆไปเลยนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะตรงนั้น
ที่ในการเดินทาง ครับครับ ที่บ้านไม่ได้อยู่ในละแวกนั้นอยู่ไกล
ใช่ครับ ส่วนเส้นเก่าที่ยังมีชำรุดอยู่เราก็เอาหินคลุกไปลงนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น
ครับผม ครับผม
เพราะว่าบริเวณนั้นอ่าก็จะได้ใช้อ่าถนนเส้นอ่าเส้นเก่าของท่านเหมือนเดิมแต่การจราจรของท่านก็จะลดน้อยลง
ครับ เบาเบาลง
ครับ
เพราะเราทำให้มันไม่ต้องแออัด
ไม่ต้องแออัดครับ
ครับไม่ต้องมาเบียดในในถนนเส้นนี้ท่านในเมื่อท่านจะไปไปเส้นคอโคหรือจะแยกไป
ครับ
เอามันไปได้หลายที่เลยตรงนั้น
ครับจะไปได้สะดวกครับ
ครับสะดวก
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือประชาชนทั่วไปหรือเวลาที่อ่าเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานมาทำงานนะครับ
ครับผม
ก็จะสะดวกขึ้นครับ
สะดวกขึ้น ครับวันนี้เราก็ได้มา อาสอบถามท่านผอ.ชลประทานพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะที่ร้องทุกข์มาตอนนี้ท่านผอ.ก็สั่งเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจตัดต้นไม้ไม่ให้บดบังแล้วก็เอาหินคลุกไปลงให้แล้วแต่จะเริ่มจากต้นศาลนะศาลศาลศาลจังหวัดฮะแล้วก็ยาวค่อยไล่มานะจนจะมาจดถนนเส้นราชภัฏด้านของทางหลวงชนบท
ใช่
มันจะมาบรรจบกันทางนี้พี่น้องก็ใจเย็นหน่อยตอนนี้โครงการต่างๆที่ท่านผอ.ชลประทานได้ทำเรื่องแล้วก็จะทำซ่อมแซมให้ใหม่พี่น้องสบายใจได้นะครับครับใจเย็นๆหน่อยเพราะช่วงนี้มันเปลี่ยนถ่ายรัฐบาลก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งท่านผอ.ก็จะตัดสินใจเลยไม่ได้ถึงตัดสินใจเลยทำโครงการขึ้นไปก็ต้องรอหน่วยเหนือเช่นเดิม
ครับ
ไม่ใช่ผอ.จะตัดสินใจและทำได้เลยแต่ถ้าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่เดือดร้อนก็ตัดสินใจได้ครับเพราะมันก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปกระทบกระเทือนทางหน่วยเหนือเขาเราก็ใช้อำนาจของผอ.ที่มีอยู่
ครับทาง
เพื่อที่บรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องชาวบ้านครับพี่น้องวันนี้เราก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านผอ.สมชายผอ.ชลประทานเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูตรงที่ท่านผอ.สั่งให้ไปซ่อมแซมแล้วก็ไปตัดต้นไม้แล้วพี่น้องกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวครับท่านผอ.มีอะไรที่จะฝากต่อเพจคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับ
ครับก็ขอบคุณครับที่ พี่น้องเราชาวสุรินทร์นะครับ มีอะไรที่ทางชลประทานสุรินทร์ที่จะดำเนินการให้ได้ขอให้แจ้งเข้ามานะครับแล้วก็ทางเรายินดีที่จะดำเนินการแล้วก็ รับฟังการติชมของพี่น้องเราชาวจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ให้เราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับโอเคครับวันนี้พี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาเดี๋ยวเราเสร็จจากท่านผอ.ชลประทานเดี๋ยวเราก็จะไปตรงที่ที่กำลังซ่อมแซมอยู่ที่พี่น้องร้องทุกข์มาครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะได้มาสัมภาษณ์ท่านผอ.สมชายใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราจะมาดูเส้นทางที่มีปัญหาที่ชาวบ้านร้องเรียนนะครับเราก็จะไปดู ที่เขากำลังซ่อมแซมอยู่ทราบว่าผอ.ชลประทานพี่สมชายท่านได้ให้เจ้าหน้าที่ลงมาจัดการตัดต้นไม้แล้วก็เอาหินคลุกมาลงซ่อมแซมไปก่อนนะบรรเทาความเดือดร้อนเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างในครับ เชิญตามเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ คนสุรินทร์ทำดีตอนนี้เรากำลังมาติดตามเรื่องถนนที่ได้ทำนะ ตอนนี้ชลประทานก็ได้เอาหินคลุกมาลงเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้าน ในหมู่บ้าน
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรตินะเส้นทางเฉลิมพระเกียรติที่จะไป ทะลุทางเข้าข้ามไปเรือนจำนะศาลใหม่นะศาลใหม่ ตอนนี้หน่วยงานชลประทานก็ได้ มาเยียวยานะครับ มาเยียวยาและเอาหินคลุกมาลงเพื่อให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนนะ ได้ใช้สัญจรให้สะดวกขึ้นนะครับ น่าจะเป็นช่วงจากเฉลิมพระเกียรติแล้วไปสุด เส้นทาง ศาลใหม่นะตรงทางจะเลี้ยวไปเรือนจำ เราก็เห็นท่านผอ.ว่าจะซ่อมแซมตรงที่เดือดร้อนช่วงเฉลิมพระเกียรติเข้าไปด้านนู้น วันนี้เราขอขอบคุณท่านผอ.สมชายชลประทาน ที่ รับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็เอาหินคลุกมาซ่อมแซมให้พี่น้องการใช้ถนนสัญจรในเส้นริมคลองชลประทานด้านริมค่ายทหารนะ ตรงข้ามราชภัฏตรงมาที่จะไปศาลใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะซ่อมแซมนะ ซ่อมแซมตามหลักก็เห็นท่านว่าซ่อมจากฝั่งทางนู้นมาทางนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะสำรวจไปเรื่อยๆนะ
ครับตอนนี้เราก็ได้มาสำรวจเส้นทางที่ พี่น้อง ชาวบ้านเฉลิมพระเกียรติบ้านฐานร้องเรียนมาครับก็มาดูว่าตอนนี้ได้รับการแก้ไขเบื้องต้นแล้วนะครับ ทางท่านผอ.ชลประทานครับท่านก็ได้ สั่งให้ เจ้าหน้าที่เอาหินคลุกมาลงครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่ยังรองบประมาณหลักมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ เอามาลงไว้แล้วก็ใช้เครื่องจักรเกลี่ยครับตอนนี้ก็เห็น กองหินคลุกนะครับเป็นหินคลุกที่ ตอนเมื่อวันก่อนที่เรามากันครับ ยังไม่มีอะไรเลยครับยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ครับตอนนี้ก็มี หินมี ดินมากองไว้แล้วครับเพื่อที่จะเกลี่ยทำการบดอัดให้ ทำถนนให้มันมันดีขึ้นครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาตอนช่วงนี้นะครับ อ่ะครับไปดูครับครับตอนนี้ก็ มาถึงจุดแล้วครับเห็น มีทางเจ้าหน้าที่ทางชลประทานครับซึ่งเป็น ผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องถนนเส้นนี้อยู่ครับ ก็ได้ลงมา จัดการ เอาหินคลุกกำลังเกลี่ยกันอยู่เลยครับ ขอบคุณทาง ชลประทานสุรินทร์ครับโดยท่านผอ.สมชายอังสิริลาวัลย์นะครับท่านท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับที่จะ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของการจราจรทางเส้นนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เราได้มาในพื้นที่ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เราก็ได้นำเสนอไปที่ชลประทานนะฮะตอนนี้ทางชลประทานสุรินทร์ท่านผอ.สมชายท่านก็ได้สั่งการนะฮะให้ เจ้าหน้าที่นะฮะเอาหินคลุกมาลงนะเพื่อ เยียวยาในความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะฮะเพราะตอนนี้ยังทำงบประมาณขอทาง กรมอยู่ทางกระทรวงนะฮะเพื่อที่จะเอามาทำเส้นทางใหม่นะครับ จะรอทำเส้นใหม่ตอนนี้เราก็มาซ่อมแซมในความเดือดร้อนนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของชลประทานสุรินทร์เรากำลังจะปรับปรุงนะปรับปรุงหินคลุกนะกำลัง ทำให้มัน ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะให้มัน มันดีขึ้นนะครับตอนนี้ กำลังจะปรับปรุงเกลี่ยและกำลังเกลี่ยทำให้ถนนมันดีขึ้น ครับ วันนี้ครับทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดี ก็ฝากขอขอบคุณท่านผอ.สมชายชลประทานสุรินทร์และพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเดือดร้อนก็ได้ฝากผ่าน เพจคนสุรินทร์ทำดี ฝากขอบคุณท่านผอ.สมชายชลประทานสุรินทร์ที่เล็งเห็นแล้วก็มาทำความอาทำถนนในความเดือดร้อนให้ชาวบ้านครับขอฝากขอบคุณท่านผอ.สมชายไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณมากครับ เก็บภาพนิ่ง